เวทเล่นเวท สังเกตเบื้องกล้ามครับ
เอาแลนสู่แลนแลนสู่แลนเอาแลนสู่แลนแลนสู่แลนแลนสู่แลนเอาแลนสู่แลนแลนสู่แลนแลนสู่แลนเอาแลนสู่แลน
ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายครับ
แลนสู่แลนแลนสู่แลนเอาแลนสู่แลนลาสิห้องดังๆให้หมู่ได้ฟังกันแคน
เออ เอ้ย เอ้ย นี่ครับออก ออกเอวก็ออกกันได้ครับ
บอกให้แลนให้มัน
ได้ทุกส่วนครับพี่น้องได้ทุกส่วนโอ้ย สวัสดีครับวันนี้มาพบมาพอครับต้นคุณยี่
สารครับ
ครับผมมื้อนี้ก็มาทดสอบว่าวจุฬาอีสานนะครับนอร้อยห้าสิบเซนติเมตรส่งให้พี่ทางอุดรธานีครับผม นี่ครับผมแต่เป็นอ่าจุฬาไม้ไผ่ครับผม ร้อยห้าสิบเซนติเมตรสูตรไล่เบาครับผม แล้วก็ธนูนี่จะเป็นธนูใบพลาสติกหัวหวายครับผมเพิ่งที่เฮ็ดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาทดสอบให้เบิ่งเลยครับเดี๋ยวไปถ่ายชมกันเลยครับผม
มาชม test test แรกกันเลยครับ เออ เห็นมาวะ
ครับผมพี่น้องก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยครับผมเทศเดียวนะครับเนาะ ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมขึ้นดีครับแต่ว่าธนูผมผมเอาใบสำรองใส่นะครับเนาะมันพลาดในใบจริงผมอยากเมื่อท่านล่มนะครับเนาะมาทดสอบ พอเฝ้าตัวนี้จะเป็นใบทดสอบนะครับเนาะใบมันยาวเนี่ย กระดังไม่ค่อยดีครับผมเดี๋ยวจะเฮ็ดใบใหม่นะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมดีภาพให้ผมเดี๋ยวสิไล่ออกจากข้าว ไล่ออกจากน้อยครับผม ลมบนตอนนี้ครับผมลมบนตอนนี้ดีแห้งครับผม วันนี้มันเป็นวันที่แปดนะครับแปดเมษายนนะครับเนาะ ลมบนดีแห้งครับผม แต่ว่าธนูบ่ได้เรื่องครับผมธนูไปตำรองนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะปล่อยอีกจักหน่อยครับผม วาวใส่จักหน่อยนะครับเนาะ ใส่ไปใส่มาจักหน่อย เดี๋ยวสิลองเบิ่งอาการลมถึงลมแห้งเป็นแนวไหน เพราะว่าผมที่ไล่สูงๆไว้นะครับเนาะเพื่อเพราะว่าลมเนี่ยมือเสามันเบา ไปครับเดี๋ยวพาไปผูกครับผมพี่น้องไป ก็จุฬาตัวสีฟ้าครับก็พาเรียบร้อยครับผมโอ้ดีครับ เดี๋ยวผมเอามึงครับ เดี๋ยวให้เบิ่งความสั้นนะครับเนาะตัวนี้ผมจะใส่ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นเสือก หนึ่งจุดเจ็ด ครับผมสั้นดีขนาดครับพี่น้อง ว้าว ไปแล้วว้าว สั้นแห้งครับผม ถือว่าโอเคครับผ่านครับผมเดี๋ยวก็สอดแจ้งครับผมว่าจะเอาไปสอดแจ้งนะครับขึ้นนี่ วันที่แปดก็เป็นขึ้น สุดท้ายของลมมานะครับเนาะเฝ้าทดสอบครับย่านมทันลม ครับผมเดี๋ยวไปติดตาม การผูกวาวเลยครับ ไป ไปได้ห้องนี่วะ
อืมขอบคุณแล้ว
มันไกลโพดไปทำ
ตรงนี้เหรอ มันติดกอบ่
ตั้งพูดอะไร โอ้ปีขนาด เดี๋ยวที่ของอยู่บ่อยู่นี่ ของบ่วะ ไกลเนาะ ต้นนี้ก็ได้เนาะ
อืม อ๋อเขาลงไปครับ
พี่น้อง ออกกำลังกายครับ เวทครับพี่น้องเวทเล่นเวท สังเกตเบื้องกล้ามครับ อุ้ยออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย นี่ครับได้ได้ถึงต้นแขนครับเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว ได้ถึงต้นแขนครับผม ออกกำลังกายครับ เออ เอ้ย เอ้ย นี่ครับออกออกเอวก็ออกกันได้ครับ โอ้ได้ทุกส่วนครับพี่น้องได้ทุกส่วนโอ้ยจากว่ามีประโยชน์เนี่ยนี่แหละครับ มันเห็ดไปเนาะ ออกกำลังกายครับ เข้าเวลาเขาจ็อกกิ้งกันเลยครับ จ็อกกิ้งกันเลยครับเชือกว่าวจะพยุงไว้ครับ
เฮ็ด
เฮ็ดไป
เตรียมไว้
โอ้ยสูบดีแฮะ จับเสือกกันไหนหัวหน้า สูบยัง เอาจับเสือกกันไหน เอา วางกล่องกันก่อนก็ได้ เอาจับ ผูกเลยผูกเลยก็ได้ เอาวะ กล่อง ผมว่าปิดคลิปเนี่ย อ๋อ สังเกตเบิ่งเสือครับพี่น้องสั่นอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับผมอหย่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้อ่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อเดี๋ยวหัดคลิปใหม่ของตัวคนอีสานสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
<laughs> ชิมิครับผม